อลืมถามมาเลยค่ะ แม่เปิดร้านมาโดนไปได้ละแม่
ไม่ บ่แม่นสามสิบกว่าแล้วบ่
อู้
สะบักมาก
เลยยังว่าทันเกิดอยู่ว่าสามหกเลยยังเป็นล่มเป็นแรงอยู่ค่ะ
มือนี่สักก็ปิดเขาจะถามเมื่ออำเภอเลยเป็นหยังเขาเป็นหยังเป็นหยังนะ
คือบ่เคยปิดจักเทื่อ
เขานึกว่าเป็นอีหยังเออเขานึกว่าเป็นอีหยัง
คือเพิ่นบ่เคยปิดจักเทื่อค่ะคันคันปิดคือต้องมีแนวหั้นน่ะแต่ว่าหาลางเทื่อเพิ่นก็ปิดอยู่โดนๆจังปิดเทื่อนึงค่ะเพิ่นเมื่อย
บ่เคยปิด ใครมีปัญหา ฮะ เอาเหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาซื้อแบรนด์ค่ะ ไปฝากปรมาจารย์ด้านการตำบักหุ่งก็คืออาจารย์ของหนูเองนะคะ ไปเลือกซอยเนี่ยอาจารย์เสียวอันไหน สกอตเนาะเอาสกอต
อืม
เอากล้องแดงหรือกล้อง
เอากล่องชมพูคันเอาว่าเขาคันพ่อเพิ่นกินนำก็เอากล่องแดง
เออ
เพราะว่ามันดูเป็นทางการ
อืม
พี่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 
ตัวดำเจ้าของ
คนละอัน
คนละเฮียนบ่
อ่ะคิดเลยไอเดียสองอัน กับอันนั้น
อันนั้นผิดแล้วอันนั้นยิ่งไปแล้ว
ตอนนี้เขาอยู่ร้านถูกดีนะคะบ้านหนองทุ่ม ตรงห้างโค้งตำบลสว่างแดนดินค่ะอำเภอสว่างแดนดิน ซื้อของไปฝาก อาจารย์เพิ่นสอนตำบักหุ่งค่ะ กว่าสิมาเปิดร้านได้เนี่ย ต้องผ่านมือเล่าก่อนเด้เราเป็นคนสอน
เป็นสามร้อยเก้าสิบสี่บาท
ส้มตำอันดับหนึ่งของสองดาว
อันนี้เอาไป
ไป ตอนนี้นะคะเราก็ได้ของขวัญมาแล้วค่ะ เป็นอหย่างนี่สกอตสเก็ตอหย่างกับบ่รู้คือกันค่ะ แต่ว่าก็เออ เอาอันนี้ละค่ะ ก็คิดว่าดูดีเออเออได้แหละได้แหละ
หน้าสดออกบ้านอาบน้ำเสร็จเพื่อนโทรมา
นี่แหละได้แหละ เอาอันนี้ละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเอาไปฝากยายผ้ากันค่ะ กับ ผัวเรา <laughs> โอเคค่ะ let's go หมดละค่ะพี่น้อง <laughs> เราแนวมาแล้ว <laughs> เราแนวมาแล้ว <laughs> เราหูแล้ว โปรแตกแล้ว <laughs> ไปเอาของขวัญไปให้ยายผ้ากันค่ะพี่น้อง สวัสดีปีใหม่เรา
สวัสดีครับ ผมเป็นโปรดิวเซอร์ ช่องจุ๊บแจง ใครมีปัญหา ฮะ เอาเหรอ
จ้า แม่ดีค่ะ ได้เอาได้เอาแบรนด์มาฝาก สวัสดีปีใหม่
อ้าว
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
มาขอบคุณมากให้สุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะร่ำรวยร่ำรวยด้วยลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ข้าวกินข้าว
อันนี้ละค่ะ ปรมาจารย์ด้านการตำบักหุ่งที่หนึ่งในสองดาว เป็นอาจารย์เล็กเองเด้อค่ะ ประเด็กเอาอยู่นี่ละค่ะพี่น้อง
อ้าวขอบคุณหลายๆลูกเอาเอาให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ค่ะ
ไอ้นี่เขาไม่
ช่วยกันร่ำรวยจ้า
ขอบคุณค่ะสาธุแม่คือกันเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนค่ะ
จ้า จ้าจ้าเอาเอาขอบใจหลายๆไม่กินข้าวลูก
จ้า
ที่แม่กันไปใส่
มาเดี๋ยวเขาก็มาเนี่ยเขาไปลองเพลงเขาเมื่อฮะเอียง
เมื่อปากกามาบอกบัดนี้
เด้เอียงฮะมีอย่าง
แล้วยังพายคลิปสูตรที่กำเนิดสูตร
จะได้คลิป
นี่พ่อ
ปลาแดกบอก
ได้คลิปปรมาจารย์ให้จ้ะ
นี่ละ นี่ละผู้คนสอน นี่ละค่ะ
บอก
ผู้คนสอนอัน ใส่ใส่ซ้ำนีเด้อลูก ใส่ซ้ำนีเด้อลูกเพิ่นสอนใส่ปลาแดก
สุรสบ่
สุรสทัพพีหนึ่งค่ะ
พ่ออยู่กับปลาแดกมาสามสิบปีแล้ว
เออ ลืมถามมาเลยค่ะ แม่เปิดร้านมาโดนไปได้ละแม่
ไม่บ่แม่นสามสิบกว่าแล้วบอก
อู้
สะบักมากเท่าไหร่บักมากเศร้า
ที่สิบสองสาม
ก่อนก่อนไอ้เกิดอยู่สองสามปี
แปด สามปี
มัน
ป้
ก่อนก่อนมา
เริ่มต่ำมันเริ่ม
า
เกิด
ตามตั้งแต่อายุสิบสองปีไปเดี๋ยวนี้ห้าสิบสามปีแล้ว
ตั้งแต่ปีสามสามหก
เนื้อถามพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่เราจักอยู่
สามหก
บางมาเกิดสามแปด
แล้วยังไม่ทันเกิดเลย
ตำหง แต่ว่าแม่แม่น่ะตำตั้งแต่ยุคยุคปหกออกจบปหกก็ตำหงเลยแม่น่ะแม่ผู้นั้นน่ะพ่อเขาก็มาอยู่น้ำแม่
อื
ได้สามสิบ
ม
แม่น่ะตำตั้งแต่สิบสองปีลูกเดี๋ยวนี้ห้าสิบสามปีแล้ว
ปี
โอ้
อยู่อยู่อยู่กับปลาแดกแบบนี้แหละอยู่กับปลาแดกต้มปลาแดกที่ปลาทูนี่
จะไปดึงง่ายสูงดำยุ่งตั้งว่าเท่า
ฉะนั้นบ่เด็ดบ่ได้แล้วเนาะเขาต้องเด็ดบ่
ว่า คุณทำอะไร
แล้วยังบ่ทันเกิดอยู่ว่าสามหกแล้วยังเป็นลมเป็นแรงอยู่ค่ะ
มือนี่สักก็ปิดร้านนี่นี่สักก็เก็บร้านนี่สักก็ปิดร้านสักก็เก็บของแล้วนี่
ลูกค้าเพิ่นหลายค่ะ เศรษฐกิจแบบใดเพิ่นก็ขายดีคือเก่าร้านสิบอกให้
เออ
บ่บ่หมนหมนไอ
หมดหน้ามึนขายอยู่หันละเออ
มนขาย สำหรับผู้ใดกายมาทางพีเด้อค่ะอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครอยู่นะสถานีตำรวจค่ะพี่น้อง
บ่ยอมท้อถอย
ถามโลดถามไผก็ได้อยู่อำเภอสองดาวส้มตำยายผ้าอยู่ไสฮู้จักบัดค่ะ
เออว้าวแม่แม่โอ้ยน่ารักจังจังที่แม่จะมาเสียค่าวิชาหลายเนาะ
กินข้าวแรงบาดนี้
เอากินข้าวแรงลูกนะ
ครับเปิดร้านแล้วปิดลงแล้วมื้ออื่นกับประมาณเจ็ดโมงเช้าหกโมงเจ็ดโมงก็เปิดออกมากับมาปิ้งไก่ปิ้งหยังแล้วก็ตั้งร้านตั้งหยังก็ตำบักหุ่งปกติคือเก่า
เอาไปปูกิน
มีปิง
บ่มีวันหยุดดิ
อีปิ่งยังแน่พ่อ
หยุดก็คือเมื่อยจังหยุดเอาซื่อๆนี่หรือมีเหตุจำเป็นจังหยุดบ่มีวันหยุด
หนึ่งอยู่ที่แม่ไม่ยก
ขายของแบบบ่มีวันหยุด
จะสนเธอละ
เขาจะงึดเลาะนี่นะเลาะงึดเลยบ่บ่บ่หยุดคันแม่นหยุดปั๊บนี่เขาสิถามหมดอำเภอเลยเป็นหยังเขาเป็นหยังเป็นหยังอะนะ
ลาเป็ด
เออคือบ่เคยปิดจักเทื่อ
เขานึกว่าเป็นอีหยังเออเขานึกว่าเป็นอีหยัง
คือเพิ่นบ่เคยปิดจักเทื่อค่ะคันคันปิดคือต้องมีแนวหั้นน่ะแต่ว่าหาลางเทื่อเพิ่นก็ปิดอยู่โดนๆจังปิดเทื่อนึงค่ะเพิ่นเมื่อย
บ่เคยปิด
เอาละค่ะพี่น้องเฮาก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะจั่งใดสำหรับผู้ที่เบิ่งคลิปนี้เด้อค่ะเลยกะขอให้พี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าค่ะ